ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนเล็กๆครับวันนี้ผมจะมารดผักโดยใช้ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับซึ่งผมก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับก็ใส่ลงไปไม่มากนะครับ นิดนึงนะครับอันนี้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ถัดจากนั้นครับจาวปลวกนี้จะเป็นตัวที่ ทำให้ดินนะครับมีคุณภาพดีนะครับแล้วก็เร่งรากด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับทำไว้ สามสี่ ขวดนะครับก็เอามาใช้นะครับ ผสมลงไปครับก็ ถามว่าใช้มากใช้น้อยมีผลยังไงนะครับจริงๆแล้วพวกนี้เป็นสารอินทรีย์นะครับก็ ก็ไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่ครับก็สูตรโดยประมาณครับวันนี้ก็เราก็จะ รดผักบุ้งนะครับเป็นผักบุ้งใน กระถางล้อรถนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับแล้วก็จะมี ใบกะเพรานะครับใบกะเพราก็ได้ปลูกไว้ สามสี่ ต้นก็เด็ดเรื่อยๆนะครับ ใบกะเพราอันนี้ก็เป็นใบกะเพรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักผักชีฝรั่งนะครับ ผักบุ้งนี้ผมจะปลูกห่างกันประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ารุ่นนั้นกินหมดนะครับรุ่นนี้ก็จะขึ้นมาแทนอาจจะมีผักชีด้วยนะครับ อันนี้เป็นผักชีนะครับ ผักบุ้งอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับเป็นพริกครับ พริกของเรานี้รดใส่ใบเลยนะครับรดใส่ ลูกของเขาเลยนะครับกำลังสวยนะครับสำหรับพริกผมนะครับ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะครับ ก็ลดลงไปนะครับ และนอกจากนี้ครับ ส่วนพริกในกระสอบนี้ หลังจากที่แล้งช่วงหนึ่งที่ผ่านมาก็ กำลังเขียวขึ้นนะครับ ผมก็ ใช้รดเช่นกันนะครับตอนนี้กำลังจะฟื้นขึ้นมาและมีมะนาวครับมะนาวท่อ มะนาวท่ออยู่สองสามต้นครับตอนนี้ก็ ก็รดแบบนี้ครับประมาณสัก อาทิตย์ละสองครั้งนะครับหรืออย่างไม่ได้เลยก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับท่านก็ลองไปทำดูนะครับสวน สวนครัวแบบง่ายๆนะครับการใช้ปุ๋ยเราก็ทำเองนะครับเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ยังไม่มีจุลินทรีย์จาวปลวกนี่ก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับขวด ห้าร้อยซีซีนี่ขวดละห้าสิบบาทหรือรายละเอียดก็อยู่ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับก็ลองเข้าไปดูได้ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงท่านก็สามารถที่จะทำเองได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้เรามารีวิวดูสวนผักบุ้งนี้กำลังสวยเลยนะครับเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้จุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพริกก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็สูตรผสมดินก็ผมก็ได้ทำให้ท่านได้ดูแล้วนะครับ โอเคนะครับ